ไม่เป็นเราขับมอเตอร์ไซค์เป็นด้วยเหรอ
นี่ไงขับเป็น
แล้วเคยหกล้มมาเปล่า
เคยสิ
แล้วมีแผลถลอกไหม
มี
แล้วมีแผลเป็นไหม
อะไรนะ
มีแผลเป็นหรือเปล่า
นี่ไง
ไหนอะ
เด็กๆต้องมีไงใช่ไหม
ไหนพี่เป็นลมมีตรงไหน
ที่ขา
แต่ขาพี่เป็นลมก็ขาวสวยอยู่นะ
แอบดูเหรอ
เปล่าสายตามันมองผ่าน
ๆน้องว่าขาเนียนอยู่นะถึงแม้จะหกล้มบ่อย
ๆใช่ครับผมแวกขนขาหมดเลยเห็นหน้าบ่าวเนียนกิ๊บเลย
นั่นน่ะเลยเนียนกิ๊บไม่มีสักเส้นนึง
เจอกันโอ้โห ตำรวจมาเฮ้ย
ตำรวจมาตำรวจมา
ขึ้นรถ
แล้วเขาจะให้เขาขับไหมเราพี่เอาไหม
เอาแล้วแต่
เอาเลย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 
พี่ตำรวจผมแนะนำถ้าสมมุติว่าไม่ไหวก็ถอยดีกว่า กูไม่มีหยุดอยู่แล้ว
ตำรวจมาตำรวจมาล้มล้มจะล้ม
โอ๊ย
หยุดค่ะหยุดนะถ้าไม่หยุดยังจะ
เจ็บแล้วครับเจ็บแล้ว
ความซวยของไอ้โจ๊กอะคนดู
พื้นที่ออกจากพื้นที่หมดเลยนะ
ความซวยของไอ้โจ๊กโดนลูกซองยิงหน้าขมำขวานฟันหัวทีเดียวตาย ไม่ใช่ขวานไม่ใช่ขวานไม่ใช่ขวานมาเชเต้
วิ่งเนี่ยวิ่งเนี่ย
ความซวยของกู
ขออุ้มเพื่อนหน่อยขออุ้มเพื่อนหน่อย
ใช่ราคา
มึงไปนอนเตียงก่อนก็ได้ซันมึงไปนอนเตียงก่อนนะหรือว่าจะไปนอน
ฮัลโหลไอ้ซันเมื่อกี้พี่เฉินบอกว่ามีคนสลบในพื้นที่มึงไม่ยอมจับเหรอมึงสองมาตรฐานใช่ไหมมึงจะจับแต่แกล้งสีขาวใช่ไหมไอ้สัตว์
ไม่มีบีซีก็
เดี๋ยวมึงออกเวรมามึงเดี๋ยวกูสักหน่อยไอ้สัตว์แม่ง
จับหมดนะเมื่อกี้บีซีก็จับ
มึงต้องจับให้หมด
แค่นี้แหละ
ไม่แต่เขาหนีแบบหนีกันเลยแต่
พี่เฉิน
ไม่หนี
โอเคแค่นี้
หน้าเลยอะ
มึงลำเอียงนะ ไอ้มันบอกว่าคือแก๊งบีซีเขาแบบหนีกันหมดเลยแต่เราไม่ยอมหนีเราวิ่งเข้ามาใส่ไอ้พอบอกแบบนี้
เราหนีที่อะไรเขาก็ตีกับเรา
ใช่
แม่ง
หลายคนเขาตีกับเรา
ก็เดี๋ยวแม่งออกเวรมาเดี๋ยวแม่งเดี่ยวกับผมแค่นั้นไอ้สัตว์มอเดี๋ยวแม่งเดี่ยวกับผม
มือที่ฉันคือจะพร้อม
คือทำไมถึงไม่ชะลอผมก็ไม่เข้าใจประตูก็ยังไม่เปิด
เฮ้ยมึงจอดรอนี้ไอ้โจ๊กเข้าไปเรื่อยๆพี่ไปเร็วๆเดี๋ยวเวลาเร็ว
ปวดหัวเลย
รอนี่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 
กูไม่ขับนำแล้วกูขับตามดีกว่า แล้วรถแม่งเป็นเฮียอะไรขึ้นไม่ได้เนี่ยไอ้สัตว์ ไป
พกตามหลังดีกว่าให้เขานำไปก่อนเลยเรายังไงก็บังไม่ได้แล้วให้คนอื่นนำไปเลยเออนำไปเลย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  เออตามปิดท้ายเลย ยังไงก็ชนไม่ได้อยู่แล้ว โจ๊กแต่มันจะไม่ชนเราจริงเหรอวะ
ผมขับไม่เคยเดินมันชนผมเฟี้ยว
โอเคพี่เชียร์โจ๊ก
ปัญหาคือไปไหนเนี่ย
ล่าเลยไปด้วยกันเนี่ยล่าเลยไล่ไปเลยมันอยู่แล้ว
นี่
เฟี้ยวจัด อาตีนเฟี้ยวสุดๆเชียร์โจโคตรเฟี้ยว หวยกับตายโจโคตรเฟี้ยว
ผมเฟี้ยว
ตัวอะไรอะจักรยานเนาะ
ไปรถสี่เหอะขอร้องเดี๋ยวเป็นไอ้นี่
เฮ้ยมันพาเข้า
กิจกรรมได้ไหมวะพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เหี้ยเอ้ย
ไปโรงพยาบาลเลย
กูชอบไอ้สัตว์
ไปโรงพยาบาลแล้วไม่นอน โคตรเฟี้ยว นี่ยังไม่ต้องมีใครชน
ไอ้เหี้ยเจ็บท้อง โอ้เจ็บท้อง เจ็บท้อง ไอ้ เหี้ยผมเจ็บท้องวะ
หมอครับช่วยด้วยครับตายตายครับ ไม่ต้องนอนนะครับตั้งสายไม่นอนครับ
โอ้ยน้ำตาไหลเลยสัตว์ พี่ด่าผมแล้วมันด่าอะไรขึ้นมาแทนที่จะพูดให้กำลัง
ด่าแล้วมึงไม่จำ
ทำไมพี่ไม่พูดให้กำลังใจกันผมจะรู้สึกดีกว่าอีก
น้อยใจกูอีก จะให้กำลังใจทำไมรอบที่แล้วมึงให้เขารอไปชั่วโมงนึง
ก็คือ
เขาหายเลย
เลือดเต็มตัวแบบนี้ก็คือไปโรงพยาบาลมาอีกแล้วสินะ
ไม่
ชื่ออะไรอ่ะช่างชื่ออะไรครับ
ชื่อมารีค่ะ
ไม่ก็คือเมื่อกี้มันอุบัติเหตุอยากให้กำลังใจก็เอามือมาจิ้มจมูก
ไม่ก็คือโจ๊กหาเรื่องไปโรงพยาบาลถูกไหม
ว่าแต่ช่างมารีรู้จักน้องโจ๊กด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าโจ๊กเขารู้จักผู้หญิงเยอะเกินไปมารีว่าจะเลิกรู้จักเขาแล้ว
อ๋อ
ใช่ เขามาโทษบอกว่า เขามาบอกว่า
พี่พอแล้ว
เขามาบอกว่ามารีหายไปแต่จริงๆอะเขาไปอยู่แต่โรงพยาบาล
แต่มันลี่เป็นช่างมันลี่ไม่เคยเหม็นนะมันลี่หอมเสมอนะ มันลี่หอมตามลำโจ๊กเสมอไม่เคยเหม็นเลย
จ้า
พี่เฉินไม่ต้องยุ่งสักเรื่องสิ
ถ้ามีจังหวะเอามาเลยนะ
สายมือ
นี่มานี่ไงนี่ไง
พี่บังแล้วพี่บังอึดหรือเปล่า หลุดเดียวมีคนหลุดเดียวมีคนหลุดเดียว
เก็บรถไปเก็บรถไปเก็บรถไปเก็บรถ
เก็บรถเก็บรถ
เอาแม่งเลยพี่บางเอาแม่งเลย
เฮียลงก็ไม่บอกไอ้
ไอ้เหี้ยยืนแอคอีก
อย่าโดน
โอ้โหอุตส่าห์ตีดัก นี่ไง
ไปเลยเดี๋ยวก็ตาย
โอ้ยยัดแม่อย่างแรงโอ้ยยัดแม่อย่างแรง อันนี้ไม่ได้ตีอันนี้ถีบอีกก็มิกอ้า นี่ไง นี่ไง อีตัวแม่งวาร์ปจังวะไอสัตว์ โอ้ยสะดุดสะดุดกำแพงสะดุดกำแพง โอ้โหกูจะสนับกูจะสนับกูจะสนับจุดว่าอันเรียบร้อยโดนเพื่อนแทง
ช็อกปะถ้าอยู่ดีเขาดิสออกหมดเลยตรงนั้นอ่ะก็เห็นยืนนานแล้วไม่เข้ามาตีสักที
นี่เต้นเต้นเต้นนี่เต้นเต้นเดี๋ยวเต้นแล้วเต้นแล้ว
เร็วขยับแล้วเร็วขยับ
ช็อกไหมคนดูบอกมึงช็อกไหมพอดีตรงนั้นหายหมดเลยพับเดียว
ก็รอตั้งนานเลยไม่ตีที
เออก็รอยืนรอนานแล้วไม่รู้ว่าตี
แล้วประกาศรับคนมั่วเลยว่าเราเอามาเข้าแก๊งอ่ะ เออ
พี่ลองดิพี่ลองดิพี่ลองดิพี่ลอง
แบบว่าใครอยากเข้าดูไว้มึงขออย่างเดียวมีอาวุธแล้วก็ทำเหรียญแก๊งมาเองแค่นั้นอ่ะ
ลองดูดิลองดูดิ
เพื่อมี
ลองดูดิ
เพื่อมีแล้ว
ไปให้คาดหวังเขาอีกไงโดนด่า
อย่าเลยอย่าไม่ให้ความหวังเขาอย่าเลย
เฮ้ยไอพรแคสไอพรแคส
แต่ว่ามีคนทำด้วย
ไม่มีแต่พรทับไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ครับไอพรแคส
ไม่โวแคสไม่มีคนที่พร
มาแล้วมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
อย่าส่งอ้อว่ะ
เดี๋ยวคนที่วิ่งอยู่โดนตี
นี่พี่เจินถ้าสมมติว่ามันเดินมาบัฟข้างๆอ่ะมึงทำเฮียอะไรมึงจะเข้ามาดินั่นทำเราทำยังไงเราแบบ ไม่ใช่คือถ้าสมมติเขาเดินมาบัฟอย่างนี้คือเราของขึ้นเลยเปล่า
ของขึ้นของขึ้น
คิดว่าพี่
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เดินมาเดินมาแล้ว
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
นี่เมื่อกี้ผมเล่นแบบเสียงมันอยู่นะ
ผู้ชมระวังผู้ชมหลบๆหน่อยผู้ชม ผู้ชมต่อไป
ว่ายิงว่ายิง ว่ายิง ถอยหลบดิถอยหลบดิถอยหลบดิว่ามันยิง ถอยชม
แม่งบอกรออยู่นั่นแหละสัตว์กูเปิดเอง
ทรงหม่งทรงหม่ง
แล้วไฟดับนานยังไงไอสัตว์ ไม่มีใครไปซ่อมเหรอ
เอาขอบที่
โอ้โหกูเชื่อแม่งเลยว่ะไอ้เหี้ย
ก็มาดงกง
นี่มอตาย100%
เรียบร้อย
เหมือนรู้ไอ้เหี้ยมันจังหวะพอดีนะไอ้สัตว์พรไม่อยู่พอดี
ไอ้ยิงเว้ย
กูบอกแล้วยิง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันแม่นด้วยเฮ้ยมันแม่นด้วยมันเอาเพื่อนเอาไปแล้ว
เฮ้ยลงไอ้ทันเร็วเร็วทันเร็วทันเร็ว
สวยแม็กสวยแม็ก
สวย
โอ้โหโดนแอนิเมชันซะไอสัตว์เอ้ย